สวัสดีครับ Dusitรถมือสองนะครับ วันนี้พามารีวิว เจ้าสมายนะครับ ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นตัวไหนวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่รถเดิมมากนะครับ เดิมมากนะครับ ชุดสี น่าจะแท้นะครับ น่าจะแท้เลยนะครับ แล้วก็อกไก่มีด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ ดูนะครับ ดูความสวยของรถ ซึ่ง อือหือ สวยจริงนะครับ คันนี้สวยจริงๆเลยนะครับ มีป้ายนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ ดู mark นะครับ อันนี้เขาน่าจะล้างมาแล้วนะครับ ดู mark ท่อมีทำสีมาเนาะ มีทำสีมานะครับ ท่อทำสีมา แล้วก็อะไรเอ่ย นะครับ ชุดสีฮะ ตรงนี้ทำมานะครับ ไม่ น่าจะไม่ใช่ของเขามั้ง ตรงนี้ไม่ ไม่ ไม่มีนะครับ แล้ว นี่น่าจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน น่าเปลี่ยนมาไหม เปลี่ยนมาไหมทุกคน น่าเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนไหม นี่ครับ ไม่สวย ดูตรงนี้ โอ้โห ดูตรงนี้ สวยมากนะทุกคนนะ กุญแจไม่อยู่แล้วนะครับ อาจจะต้องไปทำใหม่ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ต้องครั้งแรก อ่า ต้องโชคหน่อยนะครับ หรือไม่อาจจะต้องไปเปลี่ยนซิลจานไฟนะครับ น่าจะเสื่อมอะ รถตามอายุเนาะ แต่เครื่องดู เครื่องนิ่มมากนะครับ นิ่งมากนะครับ นิ่งๆจริงนะ ก็โหใต้เบาะนะครับ อันนี้คลิปยาวหน่อยนะครับ สองทีไม่แน่ใจ อ่า อ่ะ น่าจะใช้ได้นะครับ มีเติมมา แต่ก็ไม่ใช่ โอ้โห เอ้ย ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใส่ เก้าหนึ่ง มาหรือเปล่านะครับ เก้าหนึ่ง ก็จะไม่ค่อยดีนะ ใส่ เก้าห้า ก็จะดีหน่อย ลองขี่นะครับ ลองขับดูหน่อย สวยมากนะครับ คันนี้อาจจะเปิดสูงหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่า เอาจริงๆก็เอามาค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะครับ ใครใครชอบรถเดิมนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เนาะ เบรกหน้าหลังใช้ได้ปกตินะครับ มีคู่มือรถมาด้วยนะคันนี้เนาะ ลืมขาตั้ง โอ้ไมค์ขึ้นด้วยนะครับ ไมค์วัดรอบขึ้นด้วย อ่า อ่า ดูดูดูหมาดูหมาดูหมูแดงนะครับ แล้วก็ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดไหมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไฟเลี้ยวติดไหมเนาะ อ่าไฟเลี้ยวติดนะครับ อ่าไฟหน้าติด อ่าเครื่องร้อนละ โอ้ไฟท้ายก็ติดอันนี้เขาแปะใหม่หรือเปล่าวะทุกคน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเดี๋ยวคง อันนี้ สอง ที มันเยิ้ม กระชอกออกมานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครหาอยู่นะครับก็ ใครที่ชอบเดิมๆนะครับไม่ควรพลาดจริงๆคันนี้นะครับ เดิมดีนะครับ